เรื่องสถานะหัวใจก็แบบงันงันงัน
อืม
งันงัด
งั้นงั้น
งันงัน
งั้นงั้นก็คือแบบว่า
มีก็ได้บ่มีก็ได้เฮามีเงินเนาะเฮาพลิกชีวิต อายุ30 40ผู้บ่าวอ่ะสำน้อย18 19สิเข้ามาเอง
โดยสบายดีสบายดีก่อนอื่นน้องพลอยก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบอร์สุขุสุคนเลยเนาะบ่ว่าสิเป็น FC จากทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะโดยตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะโดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับน้องพลอยคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้มาหาทางสาวโสดหน้าใหม่เนาะก็ยังบ่ทันฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะว่าชื่อจังใดแนวใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มานี่ก็บ่ฮู้เนาะว่าทางเพิ่นนี่เป็นสาวโสดหรือว่าสาวแม่ฮ้างแม่หม้ายเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่มามื้อนี้ก็ได้โอกาสมาหาเพิ่นได้เข้ามาเล่นมาหาเพิ่นเนาะก็สิเข้าไปทักทายสบายดีทางเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยในการที่คลิปต่อๆไปเนาะโดยเราก็เข้าไปหาเพิ่นเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นพร้อมกันโดย
โดยสบาย
โดยสบาย
สบายด
ดี
สบายดี
ดีเนาะ
ี
เนาะ
โดย
อ๋อ
อืม
โถ่อุ๊ยอุ๊ย
ทางสวาสนากามาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐยังบ่เคยเนาะ
สวัสดยังมากว่านี่ยังมาในสวัสด
เนาะ บ่เคยบ่
บ่บ่เคยครั้งแรกนี่นะ
เห็นหน้าเจ้าแห้งนี่
ก็สิถามทางชื่อทางน้องเพิ่นก็เนาะชื่อหยังน้องล่ะ
เจ้าเอง
อ่านวลตา
สาวนวลตา
โดย
อายุเท่าไหร่
20ปี
อายุสาวพอดีเนาะ
แม่น
อืมอันนี้นะมาอยู่นี่เนี่ยเป็นจังไดเฮือนเจ้าบ่คือจังไดนี่นะ
บ่เป็นห้องเช่าแต่กี้มาเฮ็ดงานก็เลย อ่าบ่อยากเที่ยวเพราะว่างานมันมีหลายกะเดะบางทีก็มีกะดึกแล้วก็มีกะอ่าเช้าก็เลยต้องมาเช่าห้องอยู่มันใกล้
มันใกล้กับบ่เปลืองน้ำมันรถเนาะ
แม่นแม่นแล้วก็แบบถ้าเราเที่ยวไกลมันเปลี่ยวเราก็ย้านเดะก็เลยต้องเช่า
มึงก็มึงก็
อืม
ห้องอยู่
บัดนี้อะเดือนเท่าไรลงดาเนี่ยนะ
อ่าเดือนละห้าแสนรวมค่าน้ำค่าไฟพอดีเป็นหกแสน
โอ้ก็ถือว่าโอเคเนาะ
โดยก็โอเคอยู่ห้องก็กว้าง
แม่นแม่น
ประมาณพันหนึ่งเนาะคันว่าหลาย
โดยแม่นประมาณนั้นแม่น
มีมีห้องน้ำในตัวเนาะ อืมพออยู่จุดหน่อยพี่น้องเลยเนาะ
บัดหน้าข้อยสิมาถามกับสวัสดสวัสดเอาคนละ 250,000เนาะ
บรรยากาศก็บรรยากาศก็ดีดีนะ
แม่น
เออโดย
โอ้ดีใจเด้
อืม เป็นอะไรกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
ได้ให้เบิ่งแล้ว
อ่ากินแล้วหากอ่าตื่นมาแล้วก็ซักอ่าซักผงซักผ้าแล้วก็ต้มมาม่ากินแล้วก็เอื้อยก็มา เพราะขี้คร้านออกไปมันแดด
มี กินต้มมันต้มนี่ก็แล้วไปอยู่คนเดียวเนาะ
แม่นแม่น
อืมแบบแบบว่าน้องหลาแบบอยู่นี่นะต้มแบบแบบเอาหม้อไฟฟ้าบ่คือจังได
แม่นหม้อไฟฟ้าสะดวกสบายแบบเราหุงข้าวก็หุงแบบหม้อไฟฟ้าโลดแบบอยู่คนเดียวกินหยังก็แล้วไป
เคยออกไปกินข้างนอกก็กินแล้วเนาะ
แม่นเราเป็นคนที่บ่ค่อยกินข้าวอยู่แล้วบางทีเบิดมื้อเบิดวันกินข้าวคาบเดียวก็จบ
ปัจจุบันนี้เห็นน้องเห็นยังปัจจุบันนี่
อ่าปัจจุบันนี้ก็คือลาออกจากงานแล้วก็ขายเครื่องออนไลน์
อืมเครื่องวันได้นี่มีอย่างแน่น้องล่ะ
อ่ามีเสื้อพิมพ์ลายแล้วก็เป็นสบู่สบู่ล้างสิว
สบู่ล้างสิวเนาะ
โดยแม่น
ว้ามื้อนี้เดี๋ยวสิได้ลองสบู่ล้างสิวลองเบิ่งสิวมันสิหายแท้บ่
สาวแม่ค้า
โดย
เดี๋ยวอ่าทางสวัสดิ์ชื่อเดี๋ยวซาวเมยสิเอาตัวอันเพิ่นแถมเนาะ
อืม
เอาซื้อมาสองเลย
มาแล้วอุดหนุนมาสองเนาะ
เนาะเออ
บ่น่ามีซิวนะสวัสดิ์เนาะ
แล้วก็
บางเทื่อ
เสื้อแบบได้ช่องละแบบใดก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสั่งลูกค้าสั่งบ่
อ่าอันนี้สิเป็นพิมพ์ออกมาเองแล้วก็แบบเฮามักแบบใดเฮาก็สั่งเขาพิมพ์แล้วก็พิมพ์แบบคำคมใส่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากได้แบบลูกค้าต้องการก็จะก็รับเฮ็ดเริ่มต้นหาโตขึ้นไป
อืม อื
อืมเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ม
โดย
เจ้าก็เอาสิเด้ไทยลาวอะสิสวัสดิ์
แต่ละมื้อได้ขายอยู่บ่ล่ะ
อ่า แต่ละมื้อก็แล้วแต่เดะบางมื้อก็ปัง บางมื้อก็บ่ปังอ่าบางมื้อก็ได้อ่าห้าห้าสิบออเดอร์
อืม
บางมื้อก็ได้สองออเดอร์บางมื้อก็ได้หนึ่งออเดอร์บางมื้อก็บ่ได้เลย
แบบว่าน้องหน้าไปส่งบ่ชื่อจังไดนี่
อ่าอ่าเขตเมืองอุทุมพรจะส่งเอง แต่ถ้าเป็นต่างแขวงแล้วก็จะฝากให้
อืม
ฝากคนส่งให้
ผากคนส่งให้เนาะ
โดย
ส่วนใดน้องดาผากคนส่งตัวใดมีใช้ได้หยัง
อ่าอนุชิต
ไม่ซิถึงกว่าเนาะ
โดยแม่นเพราะว่าอนุชิตมันรู้สึกว่ามันสะดวกสบายแรง
อืม โดย
แบบเก็บปลายทางก็โอนไว
โดยนั่นแหละก็คือแม่พดนี่มีพดทั้งหลายแน่พดลงขายออนไลน์นี่
อ่ามีทั้งช่อง TikTok แล้วก็อ่า Facebook สองช่องทาง
อืม ส่วนช่องทางเนาะ
โดย
ขึ้นกาได้ขายส่วนหลายทาง TikTok ว่าเบิ่งหลายกว่าหรือว่าทักทายเข้ามาหลายกว่าน้องล่ะ
อ่าทาง TikTok
เพราะว่าคนที่ตามสิหลายกว่าเนาะ
แม่นทาง TikTok เพราะว่าคนติดตามหลายทาง Facebook แบบบ่ค่อยมีแต่ก็แต่ยอดขายนี่มีทาง
อืม
Facebook ได้หลาย เพราะว่ามันแบบเขารู้ตัวตนเราแบบเขาก็บ่ย้านเราโกง
อืม แม่นมันสิหลายกว่ามันสิคักกว่าแชทส่วนโตวก็ได้กว่าเนาะ
อ่า โดย โดยแต่ทางถามนี่น่าจะเป็นทาง TikTok ถามหลายกว่าถามซื่อๆแล้วก็บ่ซื้อ
อืม ก็ต้องใจเย็นดีกว่าบ่ถามเนาะถามก็ดีกว่าบ่ถามถือว่าถามนี่ถือว่าเพิ่นสนใจแล้วนี่เนาะ
อ่า โดยโดย อ่าแม่นแม่น
อืมสบู่นาคาวนี่คนซื้อไปใช้นี่น้องหลาอันคนอื่นนี่ก็ได้ชื่นชมมาว่าว่าเออดีขึ้นจังซั่นจั่งซี้นี่
อ่าแม่นเพราะว่าสบู่น้องหาก็ออกมาประมาณสองเดือนแล้วก็มีลูกค้ามารีวิวให้ก็เกือบสิบคน
อืม
อ่าแบบว่าเขาก็ถ่ายหน้าก่อนใช้แล้วก็หลังใช้มาให้เบิ่ง
อ๋อแล้วก็
แต่ว่าความขาวนี่สิใช้เวลาเพราะว่าสบู่น้องบ่มีสาร
มันมีสารขาว
หลักๆก็คือล้างสิวแม่น
ล้างสิวไว้ก่อนเนาะ
ลดสิวโดย
อืม
แล้วก็ลดรอยด่างดำเวลาเราบีบสิวแล้วมันสิเป็นรอยแล้วมันก็ช่วยลดในตัวนั้น
หน้าแก่คือเอื้อยนี่มันก็สิลดอยู่บ่ล่ะ
ลดลดลด
เอา
เอ้ยหน้า
ลด
ไปเลยสวาสนา
แก่เด้
แต่ก็มีได้บางคนก็ complain มาว่าแพ้แพ้อยู่แต่ก็บอกให้เพิ่นเซาใช้เพราะว่าขมิ้นสดมันเป็นสมุนไพรแต่มันก็ถือกับบางคนแล้วก็บ่ถือกับบางคน
เออความแก่ อันบ่ถูกกะยาเนาะก็บอกให้เพิ่นแนะนำให้ยา
โดยโดยเพราะว่าน้องก็แนะนำอยู่ว่าถ้าบ่ถูกก็ให้เซาใช้เพราะว่ามันเป็นขมิ้นสดเด้เพราะว่าขมิ้นสดก็มีคนแบบน้องรู้จักคนหลายอยู่แบบเขาก็บ่ถือกับขมิ้นแบบว่า คนอ่าส่วนมากเนาะเวลาเป็นสิวเป็นหยังสิเอาขมิ้นทาเนาะแต่บางคนเขาบ่ทาได้เพราะว่าเขาแพ้ขมิ้น
อื แล้วก็มีแต่ลางคนคำใช้ถือแล้วก็กลับมาซื้ออีกรอบสองแบบนี้เนาะ
อ่าโดยแม่น
อืมใช้ได้โหลนเติบบ่ก้อนใหญ่เติบบ่ต้องละ
อ่าก็ก่อนใหญ่เติบได้ใส่น้องใส่ประมาณอ่า เกือบเกือบเดือนบ่ได้น้อง แต่คนอื่นบ่ฮู้
อืม
อ่าแต่คนอื่นก็มีมีลูกค้ามาเว้าอยู่แบบเขาเขามาทักมาหยอกแล้วก็ว่าเอามาซื้อสบู่นี่นะ
แต่ข่าวร้ายเด้
เขาก็บอกว่าเจ้ามื้อหน้าเจะก็เฮ็ดก่อนน้อยๆมา มันใช้นานเบิดเขาว่า
อืมแต่ว่านี่ขายแต่เครื่องออนได้นี่เรื่องของสถานะอันหัวใจนี่เป็นยังไงของดาโสดอยู่บ่ตอนนี้นะ
อ่าก็ก็โสดแต่ก็เรื่องสถานะหัวใจก็แบบงันงันงัน
อืม
งันงัด
งั้นงั้น
งันงัน
งั้นงั้นก็คือแบบว่า
มีก็ได้บ่มีก็ได้ประมาณนี้
เออ มีก็ได้บ่มีก็ได้
แม่น
ตอนนี้อันโฟกัสเรื่องงานก่อนเนาะ
แม่นโฟกัสงานเงินก่อน ถ้าเรามีเงินจักหน่อยก็มาเองแหละ
ความหากันเนาะ
สมมุติว่าเรามีเงินเนาะเราพลิกชีวิต อายุสามสิบสี่สิบผู้บ่าวอ่ะส่ำน้อยสิบแปดสิบเก้าสิเข้ามาเอง
เอา
มักมักสไตล์แบบผู้บ่าวซำน้อยเนาะ
เอา
บ่บ่บ่พื้นมันบ่พื้นนั้นเออ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถ้ามีเงินแต่สามสิบเป็นยังเกียวคือเก่าเนาะ
อ่า แม่นแม่นแม่น
เพราะว่า
ซุมื้อนี้เงินซื้อทุกอย่างได้
แม่นเรียนโฟกัสเรื่องงานก่อนเรื่องอันนั่นห้องหัวใจกะ มีก็ได้บ่มีก็ได้เนาะ
โดย
โดยโดย
เป็นได้ไดทางอันครอบครัวเฮือนซ่านทั้งพ่อแม่ก็เป็นได้ไดน้องหลาเขาวน้ำ
อ่า
น้องพลอยจับเลยนะ
ซ้ำปลา
ทางพ่อแม่ก็เจ็บออดๆแอดๆอยู่ก็บางมื้อเมื่อเบิ่งเพิ่นบางมื้อมีอ่าส่งเครื่องทางแถวบ้านเพิ่นก็สิแวะเมื่อแล้วก็ซื้อแนวยงแนวกงแนวกินเมื่อให้
แล้วมัน
อืม
แต่บางมื้อก็บ่ได้เข้าเมื่อ
ก็ได้อัน
เพราะว่ามีอ้ายอยู่แม่นเพราะว่ามีอ้ายอยู่นำเพิ่น
ไปจอบเอาเนาะ
โอเค
อืม
ก็สิให้เงินเป็นเดือนเอา
หน่วยน้อง
อืมฮอดสิ้นเดือนฮอดได้เงินแล้วก็ให้เป็นเดือนเดือนเดือนเท่าไหร่น้องหลาให้ขึ้นนะ
อ่า อ่า ตอนตอนนั้นน้องให้เพิ่นเดือนละล้าน
อืม
แต่แบบให้เดือนละล้านก็แบบว่า แบบตอนเข้าไปก็ให้อีกแบบเล็กๆน้อยๆแบบแสนสองแสนอะไรซี้
ก็ให้เรื่อยๆให้ชื่อแนวอยู่แนวกินตลอดเนาะ
อ่าโดยเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูกเรา
เออเออเจ้ามีลูกหรือว่าน้องละ
แม่น
ลูกเจ้าใหญ่เติบได้
อ่าสามปี
คนมันขาว
อ๋อลูกสามปีแสดงว่าน้องดาเนี่ยก็เคยมีครอบครัวมาก่อน
เอาแต่เกิด ได้ดูแลมันก็ดีขึ้นจริงเนาะ
แม่นเคย <laughs> แม่ฮ้างลูกติดว่าซั่นซะ
อืม เป็นสาวแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ่าโดย
ก็เลยก็ซ้ำว่าได้เลี้ยงเดี่ยวแหละสมัยนี้นะอยู่กับพ่อกับแม่หลายกว่าเนาะ
แม่น อ่าห้องเราน่ะบ่ได้ห้องแม่
โอ้ยสวัสดีเนาะ
เพราะว่าเราบ่ได้เลี้ยง
ห้องเอ้ยบ่ห้อง
ก็คือแม่นบ่แบบเออเพิ่นก็ห้องเอื้อยห้องหยังแบบ
ห้องซื้อรถแบบนี้เนาะ
แม่นแม่น
อืมถามน้องดาวว่าว่าอันมีลูกติดกะทางเอ้ยกับบ่อยากเสื้อปานใด
เป็นได้
เพราะว่าน้องก็เป็นคนที่ผิวพรรณหรือว่าจังใดหุ่นห้อยก็ถือว่าโอเคเนาะคือว่าดูแลได้ดีหุ่นนี่เนาะ
คิดว่าสาวโสดเนาะ
กินหยังก็บ่อ้วน
บ่คิดฮอดบ่ลูกนะ
บ่ได้ลดบ่ล่ะ
ฮะ
บ่ได้ลดบ่
บ่ได้น้องก็กินปกติแล้วก็ใช้ชีวิตปกติ
อืม
กินน้อยกินหลายก็คันสมมุติว่ากินแบบกินเอาแท้ว่าก็ขึ้นอยู่ประมาณสองสองโลประมาณนี้แล้วก็คือว่าเรากินก็บ่กินแบบมันก็ลงคือเก่าประมาณนี้
อืม อืม อืม
แล้วมันก็ลงอยู่ที่สี่สิบแปดสี่สิบเก้าส่ำนี้บ่ขึ้นบ่ลง
อื
อ่า
ก็มีแต่ว่าแต่ก่อนนะทำงานขายขายเครื่องบ่คือจังไดแต่ก่อนแต่ก่อนเลยนะแต่ก่อนขายเครื่องออนไลน์นี่น้องหล่ะ
อ่า แต่ก่อนขายเครื่องออนไลน์แต่กี้น้องสิอยู่ไทย
อืม
อยู่ไทยแล้วก็มาบ้าน อ่ามาบ้านแล้วก็ได้เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ปตท
อืม อืม
เฮ็ดงานอยู่ปตทแล้วก็ขายเครื่องไปนำตอนนั้นแล้วก็
อืม
เอ่อพอดีเขาเปิดเซเว่นเนาะอ่าสาขาอันสามแยกแล้วก็เขาก็ย้ายน้องไปเซเว่น
โดย โดย
พอน้องเฮ็ดอยู่เซเว่นแล้วมันอ่าแบบว่ามันเคร่งครัดเนาะมันบ่ให้เล่นโทรศัพท์และน้องมักในการขายเครื่องออนไลน์แล้วก็ในเซเว่นมันก็หนักแหน่จักหน่อยเพราะว่าเฮ็ดเนี่ยยกเครื่องยกของแบบแทนผู้ชายเบิด
โดย โดย
แล้วก็บ่มีเวลาเล่นโทรศัพท์แน่แล้วก็อ่าคิดตัดสินใจเออออกดีกว่า
ออกมาเฮ็ดอันการงาน
แม่นออกมาลุยออนไลน์ดีกว่า
โอ้
ถ้าว่าบ่รอดก็
กดหลายบ่อยู่เซเว่นน่ะ
แม่นกดหลาย
คำเฮ็ดงานก็ต้องกดไลค์อะน้องหล่ะเขาเล่นแต่โทรศัพท์เพิ่นก็สิให้อีกเพราะว่าบ่ได้งานเต็มที่เนาะ
แม่นแม่นกดหลาย แม่นเพิ่น แม่นแม่นแล้วก็ต้องเฮ็ดทุกอย่างต้องจำทุกอย่าง
อืม
แบบว่าเฮ็ดให้เป็นเบิดทุกอย่างบ่มีหน้าที่ไผหน้าที่มันแล้วมันก็เฮ็ดให้เมื่อยนะ
โดย
และน้องก็ตัดสินใจออกมาขายออนไลน์เบิ่งถ้าว่าไปบ่รอดก็แบบ อ่าสิสิหางานเฮ็ดตื่ม
มันดังเนาะ
หางานใหม่ตื้มอีกเนาะ
แม่นแม่นแม่นลองเบิ่ง
ก็ลองเบิ่งสักพักก่อนเนาะ
แม่นแม่น
ว่าสิได้ส่ำใด
แม่น
แต่เรื่องไปถอกไปไทยนี่น้องหลานบ่ได้คิดอยากไปบ่ตอนนี้
เพิ่นมาก็สิเซาดำแล้วนี่นะ มันใครแน่แล้ว ตะกี้มันดำแฮง
อ่าตอนนี้ก็อ้ายมาก็คิดอยู่แตะกี้นะบ่คิดเพราะว่าอ้ายอยู่ไทยอั่นเฮาอยู่ใกล้เวลาแม่เจ็บแม่เป็นพอได้พาแม่ไปหาหมงหาหมอแต่ตอนนี้อ้ายมาก็ถ้าว่ามันบ่รอดอีหลีก็สิไปไทยก็คิดไว้อยู่
อืมคิดไว้มีแต่วางแผนล่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่าโดย
อืมเพิ่นก็เป็นคนที่ เป็นคนที่พัฒนาแบบคิดถึงอนาคตแบบอ้อมค้อมเนาะแบบ
อืม
รอบคอบใช่ก่อนไว้ก่อนว่าเออจังใดสิมันสิบ่รอดบ่รอดก็ใช่อันพลิกแผนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเนาะน้องล่ะ
อ่า โดยโดย
โดย
ก็จะได้เจริญไปในวันข้างหน้านั่นแหละแนวอะไรสิดีก็หา
ก็ขอให้มันเจริญ
แนวอะไรก็สิดีก็นั่นให้แหละขายเครื่องมันละ
เออ หาส่ำใดก็ทุกมื้อนี้เนาะมันหยังมันก็แพงพอแต่ได้มีอยู่มีกิน
อย่างกับแพง แม่นอยู่
อืม ยากที่สิมีเก็บ
มันบ่ได้เก็บกับบ้านเฮามันบ่ได้เก็บอยู่ได้น้องด่านส่วนหลายมีแต่พอได้ใช้ได้ซอยเนาะ
เออโดย แม่นได้แบบได้มีแบบบ่ขาดบ่เคินพอได้ใช้จ่ายก็ถือว่าดีแล้วเนาะอยู่บ้านเรา
แม่นอยู่
อืม
นั่นแหละแต่มื้อนี้นะมีแต่บ่ออเดอร์มื้อนี้
ยังมื้อนี้หากะตื่น
ออออเดอร์ก็คือสาวาและสิอ่าอุดหนุนเจ้า
เออหากะตื่น อืมน่าก็
จักมื้อน้องหลานอนแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ขายเครื่องออนไลน์นี่
อ่าแต่ละมื้อเราสิหาศึกษาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก็ประมาณเที่ยงคืนพู้นแหละเราได้นอน
อืม
อืม
เนาะ
นอนแล้วก็ตื่นมาก็เพื่อเราสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตามประสาเราแหละเบิ่งคลิปเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ว่าเฮ็ดได้ใดได้ใดก็สวยแล้วก็อาบน้ำอาบในประมาณนี้
อืมมื้อนี้ก็พอดีมาสวยจนเที่ยงจนสิบ่ายอะเนาะก็เลยตื่นเนาะ
อ่า โดยเราก็ตื่นมื้อนี้ก็ตื่นตั้งแต่เก้าโมงแล้วแต่ว่าซักเครื่องซักคงซักของมันก็เลยเออ
อืม
เพราะว่ามันเป็นสีแดดๆในมื้อนี้ก็เลยซักผ้าเนาะแต่เก่าก็
แม่น
ได้แล้วบ่
ฝนตกเบิดมื้อเมื่อวานนี่ก็เนาะ
แม่นซักก็บ่แห้ง
แม่นอยู่ข้างหลังเอาไปตากใช้ซักเครื่องนะ
ตากนี่เด้
เออเพิ่นให้ตากหน้าบ้านนี่เนาะ
โดย
ทางหลังบ้านบ่มีบ่หมู่ตาก
บ่มันมันสุดเลยเดะ
เออ
มันแบบใส่ค่าตกแดนคนอื่นเลย
มีคนเช่าวัตถุห้องบ่นี่นะ
แม่นแม่น
นั่นเทื่อก็มีคู่ผัวเมียแล้วแต่เนาะ
แม่นส่วนมากก็มีพนักงานเซเว่น
อื อยู่นี่นะพนักงานเซเว่นแน่พนักงานโรงงานมีบ่น้องล่ะ
แม่น แม่น อ่าจะมีแต่พนักงานเซเว่นแล้วก็พนักงานปตทอยู่
อ้าวใครอยู่สารู้จักกัน ถือเพราะว่าน้องเคยเฮ็ดงานอยู่ปตทก็ได้รู้จักกันเนาะ
รู้จักอยู่ แม่นรู้รู้จักแต่ก็แบบอยู่ไผอยู่มันได้บ่ได้ค่อยแบบเว้าว่านำกัน
บ่สนิทกันเนาะแต่ว่าก็ย่าก็ถือว่าเฮามันคุ้นเคยหน้ากันเนาะ
แม่นแม่น เออรู้เออรู้จักอ่าแม่นแม่น
อืมก็ดีมีหยังก็ช่วยเหลือกันได้แค่นี้
อืมโดย
ดีกว่าเฮาบ่เห็นบ่คุ้นหน้ากัน นั่นแหละมื้อนี้ก็สิไปออกไปนอกมื้อนี้นะ
อ่ามื้อนี้ก็ว่าสิออกไปหาลิ้นนำหมู่
อืมหมู่อยู่ไสน้องหลาอยู่หมู่
ถ้าหมู่เราก็อยู่ในเซโนนี่แหละ
ว่าเรื่องหมู่แถวนี้เนาะเพิ่นว่างงานบ่
แม่นแล้วก็บางทีก็ว่าสิแม่นหมู่เราก็บ่ได้เฮ็ดงาน
อืม
ก็ว่าสิบางทีก็สิแวะมาเรือนเราไปเล่นนำหมู่สิแวะมาเรือนเลย
อืมเมื่อเบิ่งเฮือนเบิ่งเมื่อเบิ่งแม่แน่เนาะกับเบิ่งลูกจอบลูกซื้อขนมข้าวต้มมาให้เพิ่นนํเนาะ
อ่าโดย แม่น
สงสารรถมากเลย
แต่ว่าน้องหลาสมมุติว่าอันโสดอยู่ในสถานะตอนนี้สมมุติว่ามีคนอยากมาจีบอยากมาขอเบอร์ทางเอื้อยได้ซะน้องหลาอยากมาขอไลน์ขอหยังนี่เอื้อยน้องจะให้เอื้อยแจกให้อยู่บ่นี่
แจกได้แจกได้เพื่อแบบลูกค้ายังมาซื้อเครื่อง <laughs> เพื่ออยากเพิ่นอยากอุดหนุนซอย
ถึงเทื่อเพิ่นอยากมาอั่นสนับสนุนเครื่องซอยเนาะหรือว่าเห็นใครไม่ค่าออนไลน์นะว่าก็สิได้อันสนับสนุนซื้อครีมหน้าขาวให้สาวาสนาก็นะ
อ่าโดย
<laughs> FC เป็นคนซื้อคนโอนเด้ซะสาวาสิลองมึง
อ่า
ลองมึงอันสิวสิยุบแท้บ่คำมันยุบแท้จังอันส่งให้
โดย
FC เนาะ
อ่าโดย
นั่นแหละถ้าผู้ใดอยากอุดหนุนน้องก็ทักทายเข้ามาเนาะสาวาสนาสิแจกให้ลองเบิ่งลมเบิ่งว่าน้องเพิ่นขายเสื้อเป็นตาฮักตาแพงไหมเสื้อผู้ชายก็ขายอยู่บ่น้องล่ะ
อืม แม่นเสื้อพิมพ์ลายมันสิเป็นแบบผู้ชายก็นุ่งได้ผู้หญิงก็นุ่งได้
อืมยังเธอเพิ่น
เสือสวมมาดู
ยังเธอเพิ่นนั่นอยากซื้อมานุ่งอุดหนุนนั่นแหละยังเธอเพิ่นกาแบบยังเธอเพิ่นอยากซื้อเนาะ
โดย
คำ FC นุ่งมาได้ก็สามารถสินุ่งเองหมดเนาะ เอาแต่ตัวเอง นั่นแหละบ่ได้เบิ่งสบู่น้องเนาะจักก้อนแบบใดสิให้น้องอันเอามาให้อันขายให้เอื้อยลองเบิ่งจักก้อนลองเบิ่งกันนะ
อยู่ในค่ะ
น่าสิขาวแท้บ่เนาะ
ก็ลองใส่เบิ่ง
ถ้ามันบ่เป็น
ก็คือน้องว่าแหละมันก็ถือกับบางคนแล้วก็บ่ถือกับบางคน
ก้อนก็ถือว่าก็บ่ได้แพงปานใดเนาะล่ะก็ลองได้เนาะ
โดยโดย
อ้วนมาไปจอย
แม่นราคาย่อมเยา
ถือว่าลองได้
ถ้าใส่เกลือแนวซื้อถูกไหม
เป็นอะไรสมุยก็สิซื้ออยู่บ่
บ่ฉับเอาตัวเทม
อืมตัวแถมแต่ว่าบ่ได้ให้แถมแต่ว่าจะเอาเบิด
เราก็ใส่
มีหยังสิเว้านำน้องเพิ่นบ่สามารถก็เว้าอยู่ผู้เดียวแม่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 อยู่นี่เนาะมื้อถามแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> หิวข้าวหรือหิวน้ำให้ได้เอ่ยกันบัดนี้เนาะ
จะทำแล้วค่ะ
อืมมีหยังสิถามบ่ว่าล่ะก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ว่าถ้าน้องๆมันอยากอันมาอุดหนุนน้องก็มาอุดหนุนได้เนาะลองทำความรู้จักกันลองเบิ่งเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย โดย
เพื่อสิได้รู้จักกันไปพุ่นมาพี่ก็สิได้สำบายดีกว่าบ่มีคนรู้จักเนาะ
แม่น
แม่
โดยเอื้อยก็สิขอจบคลิปสะก้อนบัดนี้ให้น้องได้เมื่อบ้านหาลูกหาแม่น้องเมืองเนาะเป็นได้อาการแม่ก็ดีขึ้นแล้วบ่น้องละ
โดย อ่า ดีขึ้นแล้วตอนช่วงว่างประมาณวันที่อ่า10ปลายนะเพิ่นก็ย่างบ่ได้เลย แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ย่างได้แล้ว
อืมถือว่าเพิ่นได้ถือยาถึกเนาะ
แม่นกินยาก็คือว่าโอเคอยู่ก็สมราคาอยู่รอบไปต่อรอบหนึ่ง10กว่ามื้อไปต่อเทื่อหนึ่งก็ล้านปลายสองล้านแล้ว
อืม ถือว่าแพงเนาะอันเนาะก็เลยอันราคาแพงก็ย่าน้องหลายขอให้เพิ่นดีอยู่เป็น
แม่น อ่านั่นแหละ
ภูมิผู้ภูมิไส้ให้ลูกให้หลานเนาะ
แม่นแม่น
ก็ดีใจนํให้หายไวๆเอ้ยก็ให้กำลังใจเนาะ
โดย
โดยเอ้ยสิจบคลิปแต่เบ้าหลายให้ยาวให้เยอะเนาะโดยสบายด
โดย สบายดีี โดยโอเคเนาะแพ่พี่น้อง FC เนาะทางน้องพลอยก็ได้โอลมกับเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางเพิ่นก็เป็นสาวแม่ค้าออนไลน์เนาะเพราะว่าได้ลาออกจากงานหม่องที่เฮ็ดแล้วก็มาขายเครื่องออนไลน์อย่างเต็มตัวเนาะโดยทางเพิ่นก็ขายเครื่องออนไลน์ผู้ใดอยากอันที่ว่าสิอุดหนุนซื้อของซื้อเพิ่นก็สามารถทักทายมาได้เนาะมื้อนี้ทางทีมงานเราก็ได้มาลิ้นมาโอลมเว้าหัวกับเพิ่นเนาะได้มาลิ้นนำเพิ่นเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาหาทางเพิ่นกะป้าเพิ่นพี่น้องผู้งามแฮงเนาะคันบ่บอกว่าเป็นสาวแม่ฮ้างทางเฮาก็บ่ฮู้ได้นี่ว่าลูกหนึ่งนี่เนาะโดยเพิ่นก็เคยมีครอบครัวมาแล้วเนาะแต่ก็ได้แยกทางกันเนาะก็ไปนำกันบ่ได้เนาะก็เลยได้แยกทางกัน โดยสำหรับเพิ่นก็ตอนนี้ก็ได้เป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะได้ขายเครื่องขายเสื้อผ้าแล้วก็สบู่เนาะไปพี่น้องเนาะโดย สำหรับคลิปนี้หนุ่มๆคนใดที่ว่าอยากจะอุดหนุนเพิ่นก็สามารถติดต่อมาได้เนาะเอาสองทางการติดต่อได้เนาะเพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็ขายเครื่องเนาะคนใดอยากอุดหนุนก็สามารถทักทายสบายดี เอาสองทางการติดต่อได้เนาะสิได้อุดหนุนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอตัวล่ำลาแล้วเนาะน้องพลอยว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี